ชมรมตะกร้อวัดใต้เป็นฝ่ายส่งลูกก่อน
เอาแล้วครับ นะครับ
สองทีมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
ใครคู่นี้ใครชนะเข้ารอบสี่ทีมครับ ศูนย์ต่อศูนย์ชมรมตะกร้อวัดใต้ครับฝั่งครูก้องชาแนลนะครับครูก้องและอ่า ครูเอี่ยมครับฝั่งทางนั้น ครูแน่นอนครับครูทั้งสองครับฝั่งทางนี้ผู้พันต้นสมพรอดีตทีมชาติไทยเจอกับเจ้าแก๊กโอ้โหแก๊กร้อยแรงม้าครับ
ลูกดีเอ็นวันเอ็น
นะครับต้องบอกว่าเป็นทีมตำรวจได้เลยครับนะครับ
ดีได้แต้ม
คู่นี้นะครับ เอาแล้วครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับ
ศูนย์หนึ่ง
ดูวงเสิร์ฟ ครูก้องครับครูก้องบุรีรัมย์เสิร์ฟมาแจ็คเปิดต้นสมพรยก แจ็คโอ้โหลูกนี้ครับ
ลูกดีเอ็นวันดีได้แต้ม
สองต่อศูนย์แล้วครับ ศูนย์ต่อสองครับตอนนี้ครับ แจ็คมีการบาดเจ็บหรือเปล่าครับ
พร้อมครับ ศูนย์สอง
ศูนย์ต่อสองครับ เสิร์ฟมาโอ
เสีย้ เปลี่ยนวันดีได้แต้มเปลี่ยนทรง
สามต่อศูนย์ครับสกอร์อยู่ตอนนี้นะครับผม
สามศูนย์
สามต่อศูนย์ครับ แจ็คร้อยแรงม้าเสิร์ฟไปโอ้ลูกออกครับ
ลูกออก ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
หนึ่งต่อสามนะครับ สามต่อหนึ่งครับสกอร์ตอนนี้นะครับมาดูวงเสิร์ฟ
สามหนึ่ง
ผู้พันต้นสมพร ใจสิงหนเสิร์ฟ topspin ไปครูก้องเปิด อาจารย์เยี่ยมยกครูก้องโอ
เสีย้ เป็นวันดีได้แต้ม
ไม่ข้ามครับ ครูก้อง เอาแล้วครับ ลูกแรกก็ไม่ข้ามเลยครับครูก้อง เอาแล้วครับ สี่ต่อหนึ่งครับ ได้จากเกมเสิร์ฟมาหนึ่งลูกครับ
สี่หนึ่ง
เปิดไป ครูยำโอ้เปิดหลังเท้าโอ้โหลูกนี้ครับ
ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
โอ้โหครูก้องครับ
เปลี่ยนสองครับ
กระทืบครับลูกนี้ เป็นแต้มครับไล่ขึ้นมาครับสองต่อสี่แล้วครับ มาดูวงเสิร์ฟครูก้องครับ
สองสี่
สองต่อสี่ ครูก้องเสิร์ฟมาเอาแล้วครับ ผู้พันต้นสมพรยกไปแจกไปออกมาเอาติดเดียวโอ้
เอ็นวันดีได้แต้ม้
โอ นิดเดียวครับ มาแล้วครับผู้พันต้นสมพรและเจ้าแจ็คร้อยแรงม้าครับ
สองห้า
สองต่อห้าครับ เสิร์ฟมาครับครูเบลครับพี่โอครับ
เดี๋ยวเรา
ครับโอ้โห
ลูกดี เป็นวันดีได้แต้ม
โอ้ครูครูเบลตกรอบแล้วครับ
ไปเลยครับรอบเมื่อก่อนเพิ่นจะได้ยินนะครับ
<laughs> โอ้ครับโอ้เตดีเลยครับเกือบชนะ
สี่พวกเราร่างกายกับของคิดว่าเต็มร้อยอ่อนๆเนี่ย
แม่นว่าครับ บ่ได้ฟิต
เนี่ยมันคิดว่าเต็มร้อย
แม่นอยู่
สองหก
แต่ว่าสองที่สิเตะถ่วมมันก็ถ่วมไม่เดียวมันมีจังหวะสองอยู่
เออ
คือลูกมาเราที่ดึงหนีกับหนี้บ่ได้เพราะมันต้องเตะต้องเฝ้า
แม่นสังเกตอยู่เด้
ต้องได้ผมบ่มีกำลัง
ครูเบล ครูเบลธรรมดาเนี่ย
ลูกดี
อืม
อืมไม่ท่วมไม่อะไรเลย
นี่ลูกมาหลังไม่มีเตะมาหลังก็ไม่ได้
เปลี่ยนส่งครับ
ใช่ไหม
เพราะนั่งอยู่สี่กเตะมันพักมือเขา
ครับ
บางทีมันสิไปสี่
อืม แม่นอยู่ครับ
เขาเรียกว่าโอ้สภาพร่างกาย
<laughs> บ่ไหวต้องต้องซ้อมก่อน
เจ็ดสอง
ต้องฟิต ฟิตให้ดีกว่านี้
ใช่ครับต้องฟิต
ใช่ครับ
งานงานแบบนี้ต้องฟิตอยู่แล้วตัวเตะต้องฟิตอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ตัวเตะฟิตโตต้องฟิตมีแต่หนักๆเลย
บล็อกดี เป็นวันดีได้แต้ม
อืม
แปดสอง
ได้เหรียญบ้างครับ
อะไรครับ
ที่ได้เหรียญ
บ่เรียนครับ บ่เรียนเลย เป็นบ่ได้เสียอะไรแล้ว
ลูกดี
<laughs> โอ้
ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
หนักหนักหนัก ต้องเจอครูเบล
โดนแล้วเลยคือเบล
ผมชอบผมชอบครูเบลนะ
คือตัวนี้แล้วเลยครับ
ครูเบลร้อยท่า
มีสีสันในงานเขาก็พอแล้วพี่ไปไปไปมีสีสันในแต่ละงานเขาก็พอแล้ว
<laughs>
แปดสาม
ผมชอบท่าซันแบ็คครบรอบนะ
เออ โอ้ยไม่ได้แล้ว
โอ้ยสุดยอด แลนเหี่ยวโตเต นี่ครูเบลได้ผู้เดียวเลย
ทุกวันทุกวันนี้ร่วมงานอย่างเดียวเลยพี่
ทุกวันนี้ไม่ฟิต
ลูกดี
งานอย่างเดียวเลย
โอ
ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
้
เปลี่ยนทรง
วันนี้มันดูไม่ฟิตนะ
ครับ ยิ่งโดนแดดหรือวะ
พักเล่นวะครับโอ้เสียดายเนาะ
สภาพร่างกาย อ่อนแอครับ
ผมเชียร์เด้
โอ้เป็นอะไร
เชียร์ การเชียร์ขึ้นเตะ
ก็เลยสร้างสีสันอยู่
เตะ เพลงไหนบูเตะกะเตะดีอยู่เตะท่วมเตะยังอยู่ดอกแต่ว่าบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
สี่แปด
เนี่ยมันต้องดีกว่านี้นะพี่เรา
บ่
คิดเป็นดีกว่านี้
ยังบ่ ยังบ่เข้าระบบ ระบบ ขาดขาดเกินเกินอยู่เลยครับ
คือบางจังหวะเพิ่นเพิ่นบ่ได้ว่ายกบ่ดีนะแต่ว่าเฮาเฮาต้องแก้บางจังหวะ
ครับ ลูก
เรื่อง
ลูกร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกสิได้เต็มนี่ก็บ่ได้
เนี่ย
บล็อกดี
ใส่นี่ไง
ครับ
ต้องใส่
ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
เอออาศัยนี่ไง
ไม่กล้องนะ
เออกล้องอาศัยนี่
น้ำน้ำกินผู้เยี่ยมไม่ใส่
อุ้ยครับ
เอามาใส่กิน
อะไรครับ
เราจะไปเสียน้ำเรา
ก็ยังมาครับ
เราไปใส่
เช้า
กล้องมันมาทำผมไปแล้ว
ผู้ยำอ่ะ
กล้องมันมา
ห้าแปด
โอ้
มาบ่จะมีแล้ว
อืม
มาตั้งบ่อย
มานำกัน
เรื่องก่อนละผมแพ้แล้ว เลยต้องมาวัดเนี่ย
โอ้วัดโอ้ต้องวัดกันเดียว
ลูกดี
สดดีเนาะ แจ็ค
เป็นวันดีได้แต้ม
แจ็คสดดีดีเลย เมืองข้าขาสดสดขัก เตะบัดมือเลยได้บัดมือ
เรากำลัง
ครับเตะไปผู้อื่นยังเห็นแผ่วเลยเนี่ยเตะบัดมือเตะได้เตะ
ห้าเก้า
นักเอาอยู่ตลอด
เออเตะได้เตะดีเตะ น้ำหนักเก่าเลย ครูเยี่ยม
ลูกออก
อืมต้องต้องเคลียร์ครับครูเบลต้องเคลียร์มาด้วยกันต้องเคลียร์
เกมมันดีได้แต้ม
นะครับต้องเคลียร์ครูก้องนะ
เปลี่ยนส่งครับ
ครับ
ทีม เอ เอ็น วัน บี หมายเลขห้าส่งครับที่ต้นครับ สิบห้า
สิบต่อห้า เสิร์ฟไปครูเยี่ยมชักนิดนึงยกมาล้นเป็นแต้มหรือเปล่า อาจารย์ต้นสมพรยกขึ้นผู้พันอ้าว
บล็อกดี
นี่แหละครับบล็อกครับนี่แหละครับ
ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม้
โอ ล้นไปแต่บล็อกยังทำงานครับครูก้องครับ ครูก้อง Channel นะฮะ โอ้ต้องประชุมกันเลยครับผู้พันต้นสมพรและเจ้าแจกรอยมาครับผม กับบุรีรัมย์วะเนี่ย กับบุรีรัมย์เหรอครับ ไปสนามคุณอีกวะเนี่ย
สิบหก
สิบต่อหกเสิร์ฟไปว่าไงครูก้อง Channel ลาเข้ามาเตะเลยไม่เอา
บล็อกดี
โอ้แลกบล็อกกันเลยครับ
เกมวันดีได้แต้ม
โอ้โห เอาละครับ
สิบเอ็ดหก
สิบเอ็ดต่อหก ว่าไง เข้าไปครูก้องเปิด ยกครูก้องโอ้โหสุดยอดครับลูกนี้
ลูกดี ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
ไม่ได้รับเลยครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดแล้วครับตอนนี้ครับ
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดต่อสิบเอ็ด
ลูกออก
โอ้ ออกครับลูกนี้
เกณฑ์วันดีได้แต้ม
โอ้โห
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดต่อสิบสอง เอ้าเสิร์ฟมาว่าไงแจ็คร้อยแรงมาเปิดผิดวันต้นยก
บล็อกดี
โอ้โห บล็อกอีกแล้วครับ
ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
ได้แต้มจากลูกบล็อกนี่เยอะแล้วครับ อย่างครูก้องครับ เอาแล้วครับ คู่นี้มันแล้วครับ มวยถูกคู่คนดูก็ถูกใจแล้วครับ
แปดสิบสอง
แปดต่อสิบสอง เสิร์ฟมาแจ็คเปิดผู้พันต้นยกแจ็คร้อยแรงอ้า
ลูกออกชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
โอ้ เอาแล้วครับ
สิบสองเก้า
สิบสองต่อเก้า โอ้ ยำยก โอ
เอ้เอ็นวันบีได้แต้ม
โอ้ แจ็คลอยแรงมากโอ้หัวแรกกินครับลูกนี้ โอ้บูบูจริงๆครับเจ้าแจ็ค นะครับ โอ้คู่นี้มาโหดจริงๆครับ วันต้นสมพรและแจ็คลอยแรงม้าครับ
สิบสามเก้า
สามต่อเก้ามันจริงๆครับอ๋อแปรเลยครับ โอ้โห
ลูกดี
ครูก้องครับ
ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
โอ้โห โอ้นะครับ
สิบสามสิบ
สิบสามต่อสิบ แจ็คร้อยแรงม้าเสือไปครูเอี่ยมเปิดวิ่งนิดนึง โอ้เตะพลาดครับครูก้อง
เอ็นวันบีได้แต้ม
โอ้โห โอ้เตะพลาดครับครูก้อง วิ่งมาเตะหัวเสาครับ
ชมรมตะกร้อวัดใต้แต้มเดียวเกมสิบสิบสี่
สิบสิบสี่ เปิดเข้าเจ้าแจ็คยกบล็อกทำงานไหม โอ้โห
ลูกดี เอ็นวันบีได้แต้ม สิบห้าสิบเกม
สิบห้าต่อสิบเกมครับ
นักกีฬาเปลี่ยนแดนครับ
เซตแรก ผู้พันต้นสมพรและเจ้าแจ็คร้อยแรงม้านะครับชนะครูก้องและ ครูเอี่ยมไปนะครับด้วยสกอร์สิบห้าต่อ
คู่ต่อไปนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับ
แต้มครับ ต้องรอจบเซตสองครับ
เอ็นวันบีนะครับเป็นฝ่ายส่งลูกก่อนครับ สองทีมพร้อมศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับเซตที่สองเริ่มแล้วครับมาดูเสิร์ฟแจ็คร้อยแรงม้าครับ แจ็คร้อยแรงม้าเสิร์ฟมาไม่ข้ามครับแต้มแรกครับ
ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
มาแล้วครับชมรมตะกร้อวัดใต้ครับครูก้องนะครับและครูเอี่ยมครับ สกอร์อยู่ที่ ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่ง วันต้นเสิร์ฟมาอาจารย์เอี่ยมโยเข้าไปครูก้องโอ้โหมาแล้วครับ
ลูกดี ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
โอ้สุดยอดครับครูก้อง โอ้โหนะครับ
ศูนย์สอง
ศูนย์ต่อสอง โอ้
ลูกดีเอ็นวันบีได้แต้ม
มาแล้วครับ ก็อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับ ครูก้องวิ่นนิดนึงครับ โอ้โห
ครับนักกีฬาประจำที่
วัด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 เลยวัดเลย
สองหนึ่ง
เอาละครับมาดูวงเสิร์ฟครูก้อง ครูก้อง Channel เออเปิดไปว่าไงแจ็คร้อยมาเปิดผู้พันต้นยกแจ็คร้อยแล้ว
บล็อกเสีย
โอ
เอ็นวันบีได้แต้ม
้นะครับ บล็อกดีครับแต่ลูกนี้มันลงฝั่งตัวเองครับโอ้นะครับขึ้นสูงจริงๆครับบล็อกครูก้อง Channel
สองเท่า
สองเท่าครับ วงวงเสิร์ฟอาจารย์เอี่ยมโอ้
ลูกดี
เอ็ดเลยครับลูกนี้
ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
มาแล้วครับลูกเสิร์ฟครับ ครูก้องวัดเลยครูก้องวัดเลย เออวัดแล้ววัดแล้วบ่วัดว่าได้แล้ว
สามสอง
สามต่อสอง ไป โอ้โหลูกนี้ครับ
บล็อกเสีย เป็นวันดีได้แต้ม้
โอ บล็อกบล็อกดีครับแต่ว่าเจ้าแจ็คเตะแรงครับทัดบล็อกออกข้างไปครับเป็นแต้มแล้วครับของผู้พันต้นสมพรและแจ็คร้อยแรงม้าครับ
เปลี่ยนส่งครับ สามเท่า
สามเท่า มาครูเยี่ยม โจเข้าไปครูตั้ง
บล็อกดี
โอ้
เอ็นวันบีได้แต้ม
บล็อกดีครับเจ้าแจ็คร้อยแรงม้าครับบล็อกใหญ่ครับ เต็มบล็อกเลยครับลูกนี้ เป็นแต้มแล้วครับ เอาละครับ
สี่สาม
สี่ต่อสามครับ เริ่มมาครูเอี่ยมเปิด ยกซ้าย ครูก้องโอ้โหลูกนี้
ลูกดี ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
โอ้ครูก้องครับ เอาละครับยังไม่ยอมนะครับ คู่นี้
สี่เท่า
สี่เท่าครับเอาแล้วครับ วันต้นเสิร์ฟมาครูอย่าเปิดพินนิดนึงครูก้องโอ้
ลูกดี
ครูก้องโอ
ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
้ ยังได้ครับครูก้อง เอาแล้วครับ
เปลี่ยนทรง
ยังอยู่ได้ ลูกสองต้องมาแล้วล่ะครูเยี่ยม เสิร์ฟเอสอ่ะลูกสองต้องมาแล้ว
ห้าสี่
ห้าต่อสี่ โอ้โห
เสีย
ครูเยี่ยมครับ
เป็นวันดีได้แต้ม
โอ้นะครับไม่เข้าครับลูกนี้ สกอร์อยู่ที่ห้าเท่าแล้วครับ
ห้าเท่า
ห้าเท่าครับ มาดูวงเสิร์ฟครูก้องครับ ครูก้องเสิร์ฟไปแจ็คเปิด วันต้นยกแจ็คอ้อยแล้วมาโอ้โห
บล็อกเสีย เป็นวันดีได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้นะครับถือว่าขึ้นบล็อกได้ดีครับแต่ ลงฝั่งตัวเองนะครับ บ่อยมากครับ ถือว่าเจ้าแจ็คเตะได้ดีครับเตะได้เตะแรงครับไม่หนักนะครับผม
ห้าหก
โอ้เอี่ยมโอ้ย
เสีย
โอ
เป็นวัน้ดีได้แต้ม
จะพลิกเน็ตครับ
เปลี่ยนสองครับ
จะเล่นหัวเน็ตเลยครับครูเอี่ยมครับแต่ไม่ข้ามครับลูกนี้ โอ้โหเปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งเสิร์ฟครับมาดูลูก
เจ็ดห้า
เสิร์ฟเจ้าแจ็คร้อยแรงมาเสิร์ฟมาครูก้องเปิดครูเอี่ยมยกซ้ายครูก้องชาแนลโอ้โห
ลูกด
ลูกีนี้ครับ
ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
สุดยอดครับ ลอยตัวกลางอากาศแตะเบาๆครับครูก้องครับเหมือนคนมีปีกครับ
เจ็ดหก
เจ็ดต่อหกโอ้โหแปรเลยครับผู้พันต้นครับเอาครูก้องลากเล่นเอง โอ้ ครูก้อง โอ้โห เป็นแต้มหรือเปล่าแจ็คร้อยแรงมา อ๋อครู โอ้
ลูกดี
โอ้
ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
ครูก้องครับ โอ้โห โอ้เจ๊ดอกนี่นะ โอ้ครับ โอ้ ยกต่ำโอ้โหยกต่ำมากครับครูก้องแต่เตะได้ครับ
หยุดครับ
โอ้สุดยอดจริงๆครับ
ครับ
โอ้สุดยอดครับต้องขอเวลานอกเลยครับครูก้องครับ
แจ็คส่งครับ
เอาแล้วครับ
พร้อมครับเจ็ดเท่า
เจ็ดเท่าครับมาดูวงเสิร์ฟเจ้าแก๊กร้อยแรงมาเสิร์ฟมาครูเอี่ยมเอ้า ลูกเสิร์ฟโอ
ได้แต้มเอ็นวันดี้ได้แต้ม
เสิร์ฟดีครับลูกนี้แจ็คร้อยแรงมาครับเสิร์ฟหนักเสิร์ฟแรงครับอื มาแล้วครับ ลูกเสิร์ฟของเจ้าแจ็คและ เป็นแต้มของเจ้าแจ็คและผู้พันต้นแล้วครับตอนนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดครับคู่นี้ครับแลกกันมันจริงๆครับ
เจ็ดแปด
เจ็ดต่อแปด เอาไปโอ้กล้อง
เสีย เป็นวันดีได้แต้ม
โอ้โหไม่ข้ามครับ เอาแล้วครับ มาแล้วครับผู้พันต้นสมพรและแจ็คร้อยแรงม้าครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดต่อเก้าจะเก็บสองเซตรวดเลยหรือไม่นะครับต้องรอชมครับ เจ็ดต่อเก้าคูเอี่ยม โอ้ผู้พันต้นยังแน่นครับยกเข้าไปแจ็คร้อยแรงม้าปักเข้าให้โอ้โห
ลูกดีเอ็นวันดีได้แต้ม
ยอดกับเจ้าแก๊กครับ โอ้นะครับแจ็คร้อยแรงม้ากำลังดีจริงๆครับไม่ตกเลยครับเตะตั้งแต่ เช้าแล้วครับ คู่นี้ครับ
เจ็ดสิบ
แน่นจริงๆครับ ทั้งแน่นทั้งกำลังดีครับโอ้ครูก้องแปรเลยครับลูกนี้ ผู้พันต้น โยเข้ามา แอกร้อยแรงมาโอ้โห
ลูกดี เป็นวันดีได้แต้ม เปลี่ยนส่งครับ
โอ้
สิบเอ็ดเจ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ด ยกมา ยงมาครูก้องเปิดครูยำยกครูก้องโอ้โห
ลูกดี
สุดยอดจริงๆครับครูก้องครับ
ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
เตะเบาๆครับ เตะเบาๆครับคล้องๆครับ
สิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดต่อแปด แจ็คร้อยแรงมาเสิร์ฟมาครูเยี่ยมปีนิดหนึ่งครูก้องลากเข้าไป ปักเข้าให้โอ
ลูกออก้ เกณฑ์วันดีได้แต้ม
ออกครับลูกนี้ครับครูก้องเตะออกเองครับอื ครูก้องครับ เอาแล้วครับ
สิบสองแปด
สิบสองต่อแปดสกอร์ไหลยาวแล้วครับผู้พันต้นเสิร์ฟมาครูก้องโอ้พิน แจ็คเปิด ยกหัวเสา
ลูกดีเอ็นวันดีได้แต้ม
โอ้ ยังตามเฉียได้เหมือนเดิมครับ
เปลี่ยนสองครับ
เอาแล้วครับไหลยาวแล้วครับ ครูยำว่าไงครับมาดูลูกเสิร์ฟครูยำ
แปดสิบสาม
แปดต่อสิบสาม ครูเอี่ยม ชมรมตะกร้อวัดใต้ลูกเสิร์ฟปักเข้าให้โอ้โหไม่ข้ามครับ
เสีย เอ็นวันดีได้แต้ม
โอ้นะครับ
ชมรมตะกร้อวัดใต้แต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับมาดูเสิร์ฟครูก้องครับ
แปดสิบสี่
แปดต่อสิบสี่ครูก้องเฉียดเน่าเสิร์ฟไปแจ็คเปิดเกมไม่เกมผู้พันต้นยกเกมไหม โอ
บล็อกดี้
ยังบล็อกได้เฉยครับครูก้องครับ
ชมรมตะกร้อวัดใต้ได้แต้ม
ยังมีมาให้เห็นอีกครับลูกบล็อกครับครูก้องครับ ครูก้องบุรีรัมย์
ของครับ เก้าสิบสี่
เก้าต่อสิบสี่ ครูเอี่ยมโอ้ลูกนี้ โอ้
ลูกดี
โอ้
เอ็นวันดีได้แต้ม
เกมเลยครับ โอ้สดจริงๆครับเจ้าแก๊กครับและผู้พันต้นสมพรครับ
สิบห้าเก้าเกมสรุปผลการแข่งขันเอ็นวันดีชนะชมรมตะกร้อวัดใต้สองต่อศูนย์เซตนักกีฬาสัมผัสเลยครับ
โอ้โหสุดยอดครับคู่นั้นครับ เข้ารอบสี่ทีมครับโอ้โห แจ็คร้อยแรงม้าและผู้พันต้นสมพรนะครับชนะครูก้อง และเอ่อครูเอี่ยมไปนะครับด้วยสกอร์สองเซตรวดครับโอ้สุดมันจริงๆครับคู่นี้ครับ
คู่ต่อไปนะครับ ปอโป๊ยแปด